ดีฮาฟูแล้วก็มาอยู่กันใน map map ไม่ขี้เกียจพูด เฮ้ย เฮ้ย เขาบอกว่ามีแผนที่ใหม่ ใหม่จริงด้วย เหมือนเหมือนเป็นแบบมีมีมีความเป็นเมืองมากขึ้นอะ ผมว่าผมชอบอยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้เออเอ๊ะ เอ๊ะอะไรครับน้อง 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 เออ เอ๊ะเออ เอ๋อะไรครับน้องเอ๋ เอ๋อะไรครับน้อง คุณปูคุณปูเนี่ยคุณปู เอ๋อะไรครับน้องเอ๋ คนแอบเนียนด้วยแหละ อือหือ เราอยู่บนนี้ ไม่มีใครเห็นเราหรอกใช่ไหมคุณผู้ชม เออเออเอาเอาเอา สวัสดีครับปู ไอ้ปู เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เราก็จะดูจากตรงนี้นะครับเหมือนเหมือนเหมือนเซิร์ฟนี้แบบจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่อะ คนน้อยมาก โอ้ คนน้อยแต่คนนี่คือแบบ ไปเลย คนน้อยแต่คนเก่งๆเยอะเลย โอ้โหลูกน้องเราไปอะ เราจะตามสกีบีตัวนั้นไป มันตายแล้วเฮ้ย เออปูยังไม่รู้อีกเหรอปู ปูดูข้างหลังดิปู เดี๋ยว ไอตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรน่ารำคาญ ทำไงดี เราจะช่วยเขาได้ อืม นะคะอืม อืมเราจะขึ้นเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเรา สวัสดีกายไททัน มาอ่องแต่งแกอะไรกันอยู่ตรงนี้ มาดิกูมีโล่กูมีโล่มาดิมึงมาดิ มึงมาดิกูมีโล่โอ้โห มันตีหลังไม่ออก มันก็มาดิกูมีโล่ไปเลย น่าจะโจมตีตรงนี้แล้วกันอื้อหือ อ่ะมันเหมือนผมต้องใช้เจ็ตแพ็คละ มาตึกตรงนี้เลยละกัน เห็นตึกมันดูสูงดี เฮ้ย ขนาดบอทยังหลบได้อะแค่ลูกบอลสีฟ้า หลบไม่ได้แล้วนั่นนะ อืม เฮ้ยเฮ้ยไอจี กูตุย และตอนนี้เราอยู่ที่ตึก ของฝั่งคาเมล่า นั่นเราต้องเข้าไปในฐานทัพไหมนะ น่าจะไม่ควรเข้านะ โดโดอีเออเนื้อ เราถูกเคลื่อนย้ายแฮะ เมื่อเมื่อกี้ใช่กิสกิวินั่น กรีดนึกว่าคิริโตโอ้โห ตอนแรกนึกว่าคิริโตกรีด เราเจอเป้าหมายหนึ่งแหละ เออที่สุดดอกดอกดอก เดี๋ยวต้องกางโล่แล้วฮะ อือหือคุณผู้ชมดูดิ อือหือ มันเห็นอะไรบ้างอย่าง กับฐานกับฐาน ขับผ่านมาดิครับ เป็นไง สมองเลี่ยม ก็มันไปเติมเลือดมาใช่ไหม เติมด้วยเป็นไงล่ะ ไม่รู้ไหนวะไอไอปรสิตเมื่อกี้มันไม่ใช่ยา ไอปรสิต ไอ้น้อง กูไม่ต้องการอะไรอีกเลย คือคือเลือดเรายังไม่ลดเลย มันจะอยู่แถวๆนั้นแหละถ้ามันมาเราจะดักซุ่ม แต่เราเจอตัวหนึ่ง โอ้โห โอ้เข้ามาแล้วเรา ไปซุ่มตรงขาดเลย ไปละกันอื้อหือ นี่ อันนี้เร็วเกินเฮ้ยโปรเปล่าเนี่ยโปร โปรชัวร์ อันนี้โปรอันนี้โปร นี่โปรอ่ะ โห วิ่งเร็วอย่างนี้ไม่น่าใช่หรอกโปรชัวร์ อือหือ ขอโทษนะ อีดอมดิโปดอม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  yes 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 มาแล้ว ไอ้ yes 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 นี่ต้องโดนแล้ว ไป ไปฆ่าไอ้ yes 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 เลย คิดซีบีดอบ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  yes สวัสดีเพื่อนขอเหยียบหัวนะ ขอเหยียบหัวทีวีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าเย็น ไม่น่าใช่เลยหรือว่ามันอยู่มันมันเกิดบั๊กหรือเปล่าไอไอเอ็มคนวิ่งเลย ทำไม บอทมันชอบมาลุมคนข้างล่าง มันหนึ่งไอ้บอท อยากได้หมัด หมัดที่กำลังไปหามึง เดี๋ยวมึงก็บอกสิ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย